สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำวุ้นมะม่วงหน้ากะทิอร่อยๆทานกันค่ะ อากาศร้อนๆต้องเมนูคลายร้อนแบบนี้ค่ะ แถมช่วงนี้มะม่วงออกเยอะ มาทำเมนูนี้แช่เย็นๆรับรองอร่อยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลย เติมน้ำเปล่าลงในหม้อ สี่ร้อยมล และผงวุ้น สองช้อนโต๊ะ แช่ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที จนผงวุ้นดูดน้ำอิ่มตัว มะม่วงสุกล้างทำความสะอาดแล้วนำมาปอกเปลือก ปอกเปลือกเสร็จนำมาหั่นเป็นชิ้นไว้แต่งหน้า หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่เหลือปาดเอาแต่เนื้อแล้วนำไปปั่น เตรียมทำน้ำวุ้น น้ำวุ้นที่พักทิ้งไว้ สิบ นาทีก็อิ่มตัว เติมน้ำตาลทราย สามร้อย กรัมแล้วเปิดไฟกลางกวนจนน้ำตาลและผงวุ้นละลาย เวลาผงวุ้นละลายดีเขาจะไม่จับกับทัพพีเป็นก้อน จากนั้นก็เติมมะม่วงที่เราปั่นไว้ เจ็ดร้อยมล แล้วกวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จะได้เนื้อประมาณนี้แล้วนำไปเทใส่พิมพ์ ขนาดพิมพ์ที่ลมใช้ สิบคูณสิบ ค่ะ เทจนหมดแล้วตักฟองออกด้วย จากนั้นก็พักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนวุ้นเซ็ตตัว เมื่อพักทิ้งไว้จนวุ้นเซ็ตตัว เราก็มาเติมเนื้อมะม่วงที่เราหั่นไว้ เติมแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมในส่วนของวุ้นหน้ากะทิ อัตราส่วนลมขึ้นให้ที่หน้าจอ แช่ผงวุ้นไว้ สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาทีเติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ อัตราส่วนลมขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วค่ะ เปิดไฟกลางคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จนผงวุ้นละลายดี วิธีเช็คผงวุ้นเหมือนเดิมค่ะ ยกทัพพีขึ้นถ้าผงวุ้นไม่เกาะติดทัพพีก็เป็นอันใช้ได้ จากนั้นก็เติมกะทิลมใช้กะทิ ห้าร้อยมล แล้วคนส่วนผสมพอให้กะทิเดือดแต่ไม่ให้กะทิแตกมัน ก่อนเทชั้นหน้ากะทิเราต้องมาเช็ควุ้นของเราก่อนว่าเซ็ตตัวดีไหม ถ้าเซ็ตตัวใช้ได้ก็เติมหน้ากะทิลงไป ลมจะไม่เทนะคะ แต่จะค่อยๆเติมเอาค่ะ เติมจนหมดเลยค่ะ ก็จะพอดีกับถาดที่เราใช้ จากนั้นก็ช้อนฟองออกด้วย แล้วพักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนวุ้นเซ็ตตัว ถ้าอยากให้วุ้นเซ็ตตัวไว แนะนำให้แช่ตู้เย็นค่ะ พอวุ้นเซ็ตตัวเสร็จเรามาแกะดูเนื้อข้างในกันค่ะ ลมใช้วิธีตัดแบ่งผ่าครึ่งให้เท่าๆกัน ตัดแบ่งขนาด สี่คูณสี่ ตัดแบ่งเสร็จแล้วลมจะคว่ำให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เนื้อวุ้นเซ็ตตัวสวยงาม สีสันน่ารับประทานมากๆค่ะ ชั้นกะทิกับมะม่วงก็ไม่แยกจากกัน จับกันดีค่ะ เนื้อวุ้นก็นุ่มเด้งดึงกำลังดี เดี๋ยวลมตัดแบ่งให้เพื่อนๆได้ชมแบบชัดๆค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ วุ้นก็เซ็ตตัวดี ลมขอชิมให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ อร่อยต้องยกนิ้วให้ ชั้นมะม่วงเปรี้ยวอมหวาน ส่วนชั้นกะทิเค็มนำหวานตาม พอทานรวมกันแล้วอร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้ายังไงลมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ